จะเป็นสาวฮาวอาจจะต้องใส่กางเกงยีนเปลี่ยนไปเลยแล้วแบบการแต่งหน้าอะไรทุกอย่างอะไรเงี้ยเปลี่ยนไปหมดเลย ใน character ของเรานี่จะต่างกันมาก แต่ว่าในความต่างเนี้ยเราก็จะมีแบบกิมมิคจะมีลูกเล่นอะไรเล็กๆน้อยๆก็ต้องติดตาม
เสียงโปงลาง คุณคลั่งแทบช็อก เสียงเพลงร็อกบอกว่าสู้บ่ได้ พอหนุ่มผมยาวเพลงร็อกมือใหม่ ทุกงานโดนไหลคนรักบ่ได้เพลงร็อก
สาวโปงลางได้ฟังเพลงร็อก ร็อกร็อกร็อกบอกได้เลย sorry บอกคือโปงลางใครได้ฟัง happy หัวใจเต้นทีมันจักกะจีกว่าร็อก
ถ้าหวังมานั่งกลางใจ จะทำได้ไหมสาวโปงลางจะบอก
ต้องมามันฝึกดีไทยเล่นดนตรีไทยของพื้นเมืองบ้านนอก
รักจริงหวังเดินร่วมทางรักสาวปองลางต้องเลิกครั้งเพลงร็อก สาวปองลางแล้วเปิดทางหัวใจ ใช่จะไปที่โพรงไห่กระหลอก เก่งแต่กีตาร์ใครจะมาดูออกกลัวหนุ่มบางกอกมันหลอกที่โปงลาง ถ้าหวังมานั่งกลางใจ จะทำได้ไหมสาวปองลางจะบอก
ต้องมามันฝึกดีไทยเล่นดนตรีไทยของพื้นเมืองบ้านนอก
รักจริงหวังเดินร่วมทางรักสาวโปงลางต้องเลิกครั้งเพลงร็อก
รำบ่ดีโทษไปโทษกลองร้องบ่ดีจะให้รักได้ไง รักบ่เก่งก็อย่ามาเป็นอวดใคร อยากดูห้องใจไปฝึกจากไม้สักที
สาวโปงลางเปิดทางหัวใจ ใช่จะไปที่โพรงไห่กระลอก เก่งแต่กีตาร์ใครจะมาดูออกกลัวหนุ่มบางกอกมาหลอกตีโปงลาง
รำบ่ดีโทษไปโทษกลองร้องบ่ดีจะให้รักได้ไง รักบ่เก่งก็อย่ามาเป็นอวดใคร อยากดูห้องใจไปฝึกจากไม้สักทีอยากดูห้องใจไปฝึกจากไม้สักทีอยากดูห้องใจไปฝึกจากไม้สักที
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บูธเมืองทองนะคะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะ เอ้ยพากทำไมเนี่ยเสียงตัวเอง สนุกมาก รับขนมปังไหมคะ หมดแล้วค่ะ หมูปิ้งก็หมดแล้วนะคะ มีทุกอย่างยกเว้นของที่ขายค่ะ บ๊ายบาย ฉันอายนะเนี่ยบ้าจริง สวัสดีค่ะ คือวันนี้นะคะ ขายหมูปิ้งหมดเร็วมากด้วย ได้แบบเพื่อนๆช่วยนะคะ ก็เลยว่างค่ะ เพราะว่าปุ๊บก็ กลับลา เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่งานหน้าค่ะ งานหน้าเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะคะ ว่าเมย์จะขายอะไรค่ะ บ๊ายบายกันนะคะ บ๊ายบาย อายไหม ฉันบอกเลยว่ามาก โอ้ยชิปหน้าอีกอะไรเนี่ย มาจริงชิปหน้า60 บาท 2 ตัว 100ค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ พี่เอ60 บาท 2 ตัว 100ค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ ตอนนี้นะคะ แอบลักพาตัวค่ะ ตัวเอง ไปเรียกค่าไถ่ เพราะว่า ไถ่ตัวเองอีกเหมือนกัน ชีวิตหัวเดียวกระเทียมลีบเพื่อนไม่คบ แต่ไม่เป็นไรค่ะ กินหมูปิ้ง <laughs> ไม่เกี่ยวนี่หว่า ปีหน้าคิดละ ปีหน้าจะขายหมูสะเต๊ะเดี๋ยวไปพัฒนาสูตรก่อนนะคะ สูตรใน Google อายไหมเนี่ย นี่นะคะ ลูกค้าประจำค่ะ ลูกค้าประจำ นี่เป็นลูกค้าประจำ ไม่เคยจ่ายตังค์เลยกินฟรีตลอด
เมื่อวานมีคนมาขอถ่ายรูปใช่ปะ เมย์จำน้องคนนั้นได้ปะเมื่อวานที่ขอถ่ายรูปอะ
เฮ้ยถือไปก่อน
มีท่าอะไรมั้งเคเอียดมั้งเคเอียด
มาจากซูเปอร์จูเนียร์ไปดูมาเมื่อวาน อันยอง
นิดนึงก็ระบาย
มากเลยอ่ะวิญญาณปิกัสโซ่เข้า
นี่แค่เซนนะเนี่ยนี่แค่เซนนะ
กระดาษพกมาปะ เติมไฟให้หน่อย
ไฟ
ต้องคิดก่อนต้องคิดก่อน เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน